การขอรับบำเหน็จดำรงชีพเมื่ออายุครบ หกสิบห้า ปี สำหรับผู้ที่เคยใช้สิทธิในบำเหน็จตกทอดค้ำประกันเงินกู้ บำเหน็จดำรงชีพคืออะไร ความหมายของบำเหน็จดำรงชีพได้แก่ เงินที่จ่ายให้แก่ผู้รับบำนาญเพื่อช่วยเหลือในการดำรงชีพ ผู้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพคือข้าราชการที่ออกจากราชการและขอรับบำนาญ อัตราในการจ่ายไม่เกิน สิบห้า เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับ แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท สิทธิการรับบำเหน็จดำรงชีพตามอายุ อายุ หกสิบ ปีมีสิทธิ์รับ สองแสน บาท อายุ หกสิบห้า ปีมีสิทธิ์รับ สองแสน บาท อายุ เจ็ดสิบ ปีมีสิทธิ์รับ หนึ่งแสน บาท บำเหน็จตกทอดคืออะไร คือเงินที่จ่ายให้ทายาทเมื่อผู้รับบำนาญเสียชีวิต กลุ่มทายาทหมายถึง บิดามารดาคู่สมรสบุตร ผู้รับบำนาญต้องทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอด อัตราในการจ่ายไม่เกิน สามสิบ เท่าของบำนาญ หักบำเหน็จดำรงชีพที่ได้รับไปแล้ว การใช้สิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ โดยผู้รับบำนาญขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดเพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงิน แล้วไปยื่นกับธนาคาร ตัวอย่างเช่น เดิมท่านมีสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด เก้าแสน บาท และนำไปใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงินจากธนาคารแล้ว ต่อมาเมื่อท่านอายุ หกสิบห้า ปี ท่านมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จดำรงชีพอีก สองแสน บาท กรมบัญชีกลางจึงกันเงินจำนวนนี้ไว้ให้กับท่าน ดังนั้นสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดจึงเปลี่ยนไป เก้าแสน ลบ สองแสน ก็เหลือ เจ็ดแสน บาท การเปลี่ยนสัญญาประกันเงินกู้กับธนาคาร ท่านจะต้องขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดเพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงินฉบับใหม่ ซึ่งกรมบัญชีกลางจะออกให้กับท่านครับ แล้วท่านนำหนังสือรับรองสิทธิ์นั้นไปติดต่อธนาคารเพื่อเปลี่ยนจำนวนหลักประกันการกู้เงินนั่นเอง ขั้นตอนการขอรับบำเหน็จดำรงชีพเมื่ออายุครบ หกสิบห้า ปี หนึ่ง สิทธิเกิดขึ้นเมื่อท่านอายุครบ หกสิบห้า ปี ดังนั้นเมื่อถึงวันเกิดแล้วก็ไปยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จดำรงชีพที่ ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ของกรมท่าน กรมต้นสังกัดของท่านนั่นเองนะครับ ใช้หลักฐานตามที่ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ของท่านแจ้ง สอง ขั้นตอนของเรื่อง สองจุดหนึ่ง ส่วนราชการรับแบบคำขอรับเงิน สองจุดสอง ส่งข้อมูลและเอกสาร ก็คือกรมส่งเรื่องเข้าระบบไปที่กรมบัญชีกลาง สองจุดสาม กรมบัญชีกลางรับข้อมูลและเอกสาร สองจุดสี่ กรมบัญชีกลางส่งคืนข้อมูล สองจุดห้า อยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมบัญชีกลาง สองจุดหก อนุมัติ สั่งจ่าย สองจุดเจ็ด อยู่ระหว่างขอเบิก สองจุดแปด โอนเงินเข้าบัญชี ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมเดี๋ยวจะมีภาพปฏิบัติและผมก็จะโยงมาว่าเข้ากับ ข้อต่างๆทั้งแปดข้อนี้อย่างไร สาม กรมบัญชีกลางตาม สองจุดสี่ ส่งหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดฉบับใหม่เข้ามาในระบบ สี่ กรมพิมพ์เอกสารออกมาส่งให้ผู้รับบำนาญ ห้า ผู้รับบำนาญนำหนังสือนี้ ไปยื่นที่ธนาคารสาขาที่ตนเคยกู้เงิน ซึ่งเคยใช้หนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดฉบับเดิม หก ธนาคาร สาขาเตรียมสัญญาค้ำประกันเงินกู้ฉบับใหม่ให้แล้วเสร็จ แล้วแจ้งให้ผู้รับบำนาญทราบ เจ็ด ผู้รับบำนาญมาเซ็นบันทึกต่อท้าย ตรงนี้ก็คือเทียบเท่าการเซ็นสัญญาเงินกู้ฉบับใหม่ที่มีหนังสือรับรองสิทธิฉบับใหม่ค้ำประกัน แปด สาขาส่งเรื่อง ไปสำนักงานใหญ่ เก้า ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่แจ้งกลับมาที่กรม ไม่แน่ใจว่าเรื่องจะเข้าที่ฝ่ายการเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายการคลัง สิบ กรมแจ้งเรื่องไปยังกรมบัญชีกลาง พร้อมกับเลขที่บัญชี ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอน สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด กรมบัญชีกลางก็ รอคิวจ่ายเงินเมื่อถึงคิวจึงจ่ายเงิน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนข้อ สองจุดแปด ครับ ขอให้เพื่อนๆข้าราชการบำนาญทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจสงบพบความรวย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนๆแจ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยครับ เจอกันอีกครั้ง ตอนอายุ เจ็ดสิบ ปีนะวิ